ทุกการติดตามของคุณเป็นพลังให้เราได้สร้างคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้กดติดตามไว้ได้เลยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าบ้านข้าหลากหลายเรื่องราว วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปยังคดีฆาตกรรมสุดสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นกลางเมืองเชียงใหม่ คดีแพรวาฆ่าหันศพในคอนโด คดีที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องสะเทือนใจและตั้งคำถามกับคำว่า ความรักที่กลายเป็นโศกนาฏกรรม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในคอนโดหรูใจกลางเมืองเชียงใหม่ มีการพบศพหญิงสาวถูกหั่นเป็นชิ้นๆบรรจุอยู่ในกระเป๋าเดินทาง ผู้เสียชีวิตคือ แพรวา หญิงสาวหน้าตาดีวัยเพียง ยี่สิบสาม ปีที่มีอนาคตสดใสรออยู่ตรงหน้า จากการสืบสวนพบว่าผู้ก่อเหตุคืออดีตแฟนหนุ่มของแพรวาเอง ทั้งสองเคยมีความสัมพันธ์แบบคู่รักแต่หลังจากเลิกรากันไปฝ่ายชายยังคงตามตื้อ และแสดงพฤติกรรมรุนแรงจนวันหนึ่งก่อเหตุสลดนี้ขึ้น ในคืนเกิดเหตุทั้งสองมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงในห้องพัก ฝ่ายชายลงมือฆ่าแพรวาด้วยความโกรธก่อนจะใช้มีดหั่นศพเธอออกเป็นชิ้น หาแล้วนำใส่กระเป๋าเดินทางหวังจะนำไปทิ้งอำพรางคดี แต่กลิ่นเน่าเริ่มโชยออกจากห้องพัก และในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็พบความจริงที่น่าสะเทือนใจ ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ในเวลาไม่นานจากหลักฐานทั้งหมด รวมถึงคำรับสารภาพทำให้คดีนี้จบลงด้วยการดำเนินคดีทางกฎหมาย ฝ่ายชายถูกดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่น โดยเจตนาและซ่อนเร้นอำพรางศพ คดีนี้เป็นอีกหนึ่งบทเรียนสะเทือนใจของความสัมพันธ์ที่กลายเป็นโศกนาฏกรรม ไม่ใช่แค่การฆาตกรรมธรรมดาแต่เป็นการพรากชีวิตของหญิงสาวผู้บริสุทธิ์ในวัยเพียง ยี่สิบสาม ปี เราหวังว่าเรื่องราวของแพรวา จะเป็นอุทาหรณ์ให้สังคมไทยตระหนักถึงความรุนแรงในความสัมพันธ์และไม่เพิกเฉยต่อสัญญาณอันตรายที่อาจเกิดขึ้นใกล้ตัว หากคุณชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามชื่อช่อง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอาชญากรรมจริงจากทั่วไทยที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วพบกันในตอนหน้า คดีดังที่คุณอาจลืมแต่สังคมไม่มีวันลืม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าบ้านข้า วันนี้เราจะพาทุกท่านไปย้อนดูหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่พลิกจากคดีคนหาย ไปสู่คดีฆาตกรรมอำพรางที่คนร้ายคือบุคคลในวงการแพทย์ที่น่าเชื่อถือ เรื่องราวที่สะเทือนขวัญและสะเทือนความรู้สึกของทั้งประเทศ นี่คือคดีหมอสุพัฒน์กับศพฝังดินในสวนส้มอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หญิงสาวชื่อนางสาวมนัสนันและสามีนายสามารถ ได้หายตัวไปจากบ้านในอำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โดยไม่มีร่องรอยหรือคำอธิบาย ญาติพยายามตามหาแจ้งความแต่คดีไม่คืบเป็นเวลานานหลายปี จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เจ้าหน้าที่ได้รับเบาะแสเกี่ยวกับพื้นที่ที่ทั้งสองอาจถูกนำไปฝังบริเวณสวนส้มในพื้นที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับ นายแพทย์สุพัฒน์ แพทย์ชื่อดังจากจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเคยมีความสัมพันธ์กับผู้ตายในลักษณะพี่เขย และเคยมีปัญหาเรื่องการแบ่งทรัพย์สินและที่ดินกันมาก่อน ตำรวจขุดพื้นที่ต้องสงสัย และสิ่งที่พบคือโครงกระดูกมนุษย์จำนวนสองร่าง ซึ่งภายหลังพิสูจน์ได้ว่าเป็นของมนัสนันและสามี ทั้งสองถูกฆ่าและฝังกลบไว้ในพื้นที่ของหมอสุพัฒน์ จากการสอบสวน พบว่าหมอสุพัฒน์เคยโอนที่ดินบางส่วนของผู้ตายเข้าชื่อตนเอง และมีความขัดแย้งเรื่องมรดกกับครอบครัวของภรรยาอย่างรุนแรง จนนำไปสู่การวางแผนลวงให้ผู้ตายมาที่สวน ก่อนจะลงมือสังหารและฝังร่างไว้ลึกใต้ดิน นายแพทย์สุพัฒน์ถูกดำเนินคดีข้อหาฆ่าคนตาย โดยเจตนาปิดบังซ่อนเร้นศพ และยักยอกทรัพย์ศาลพิพากษา จำคุกตลอดชีวิต และยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดคดีนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ ไม่ใช่แค่เพราะคนร้ายเป็นหมอ แต่เพราะมันสะท้อนว่าแม้แต่คนใกล้ตัวที่สุด ก็อาจเป็นผู้ลงมือได้หากมีแรงจูงใจที่แรงพอ และนี่คือเรื่องราวของคดีหมอสุพัฒน์ฆ่าฝังดินในสวนส้มอสันทราย หากคุณชอบคดีแนวสืบสวนอาชญากรรมจริงแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรื่องเล่าบ้านข้า เพื่อไม่พลาดคดีจริงที่เราจะพามาเล่าต่อไป แล้วพบกันในคลิปหน้ากับคดีที่แม้จะถูกฝังไว้ใต้ดิน แต่ความจริงไม่มีวันตาย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าบ้านข้าหลากหลายเรื่องราว วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปยังหนึ่งในคดีสะเทือนขวัญที่ยังคงตราตรึงในใจชาวเชียงใหม่ คดีที่ทำให้ทั้งสังคมไทยต้องหันกลับมามองเรื่องความปลอดภัยของเด็กๆอย่างจริงจัง คดีฆาตกรรมเด็กหญิงวัยแปดขวบที่ดอยสะเก็ดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เด็กหญิงวัยเพียงแปดขวบชื่อว่า น้องแนน นามสมมติ หายตัวไปอย่างลึกลับจากหน้าบ้าน ขณะกำลังเล่นอยู่คนเดียวในช่วงบ่าย ครอบครัวรีบออกตามหาแจ้งเพื่อนบ้านและเจ้าหน้าที่ให้ช่วยกันตามหา แต่จนถึงค่ำก็ยังไร้วี่แวว กระทั่งวันที่สามหลังจากน้องหายตัว มีชาวบ้านไปพบศพของเด็กหญิงบนภูเขาเล็กๆใกล้ลำห้วย สภาพศพน่าสะเทือนใจถูกทำร้ายร่างกายอย่างทารุณ และมีร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ ตำรวจเร่งสืบสวน โดยตั้งข้อสันนิษฐานว่า คนร้ายน่าจะเป็นคนในหมู่บ้าน หรือใกล้ชิดกับครอบครัว เพราะน้องแนนเป็นเด็กขี้อายไม่ไว้ใจคนแปลกหน้า หลังสอบปากคำกว่า ยี่สิบ ราย และตรวจ ดี เอ็น เอ เจ้าหน้าที่ได้เบาะแสจากผู้ต้องสงสัยคนหนึ่ง ซึ่งมีประวัติล่วงละเมิดเด็กมาก่อน ในที่สุด ผู้ต้องสงสัยก็รับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุ ชายวัยกลางคนที่อาศัยอยู่ไม่ไกลจากบ้านของน้องแนนให้การว่าเห็นน้องเล่นคนเดียว จึงล่อลวงด้วยขนมก่อนพาไปที่ป่าหลังหมู่บ้านแล้วก่อเหตุอย่างโหดเหี้ยม ทั้งข่มขืนและฆ่าก่อนนำร่างไปทิ้งอำพราง คดีนี้จบลงด้วยการลงโทษจำคุกตลอดชีวิต แต่แผลในใจของครอบครัวและชุมชนไม่มีวันจางหาย เรื่องราวของน้องแนนกลายเป็นอุทาหรณ์สำคัญของสังคมไทย ว่าการปล่อยให้เด็กอยู่ลำพังแม้เพียงไม่นานก็อาจกลายเป็นหายนะที่ไม่มีวันย้อนคืนได้ อย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องเล่าบ้านข้า เพื่อไม่พลาดเรื่องจริงอาชญากรรมจากทั่วไทยที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วพบกันในคลิปหน้า กับเรื่องราวที่แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าใด แต่สังคมไม่มีวันลืม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าบ้านข้าวันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่คดีสะเทือนขวัญ ที่เกิดขึ้นเมื่อกว่า สามสิบ ปีก่อน คดีฆาตกรรมโหดเหี้ยมที่พรากชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปถึงสี่ศพในบ้านเดียวกัน นี่คือคดีฆ่ายกครัวบ้านห้วยบงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หมู่บ้านห้วยบงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครอบครัวชาวบ้านธรรมดาครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่กันอย่างสงบภายในบ้านไม้ชั้นเดียวมีทั้งพ่อแม่ลูกและหลาน แต่ใครจะคาดคิดว่าเช้าวันหนึ่งทุกอย่างจะกลายเป็นความเงียบสงัด เพื่อนบ้านเริ่มเอะใจ เมื่อไม่มีใครในบ้านออกมาทำงานตามปกติ ไม่มีเสียงเด็กไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆตลอดทั้งวันกระทั่งมีคนเดินเข้าไปดูในบ้านภาพที่พบ คือร่างของสมาชิกในบ้านทั้งหมดสี่คน นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยม จากการตรวจสอบพบว่า ผู้ตายมีทั้งเด็กเล็กหญิงชรา และชายวัยกลางคนทุกศพถูกทำร้ายด้วยของแข็งอย่างทารุณบางศพมีรอยถูกตีที่ศีรษะจนกะโหลกยุบทรัพย์สินบางส่วนในบ้านหายไป แต่นั่นไม่ใช่แรงจูงใจหลัก ไม่นานตำรวจก็พุ่งเป้าไปที่ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นญาติห่างๆของครอบครัวผู้ตาย เขาเคยมีปัญหาเรื่องมรดกกับครอบครัวนี้มาก่อนและมีประวัติเรื่องหนี้สินจำนวนมาก จากหลักฐานในที่เกิดเหตุ รอยเท้าการสืบเส้นทางและคำให้การนำไปสู่การจับกุมชายคนดังกล่าว ในเวลาไม่นานเขารับสารภาพว่า ในคืนเกิดเหตุได้แอบเข้าบ้านโดยมีเจตนา ขู่ให้แบ่งทรัพย์สินแต่เกิดการโต้เถียงรุนแรง ก่อนจะคว้าของแข็งในบ้านทำร้ายทีละคนแม้แต่เด็กในบ้านก็ไม่รอดพ้นจากความโหดร้าย คดีนี้จบลงด้วยการตัดสินลงโทษสถานหนัก ศาลสั่งประหารชีวิตผู้ก่อเหตุ ถือเป็นหนึ่งในคดีที่กระตุ้นให้คนไทยในยุคนั้นตระหนักถึงความน่ากลัวของคนใกล้ตัวที่มีความขัดแย้งซ่อนอยู่ในเงามืด คดีฆ่ายกครัวบ้านห้วยบง กลายเป็นบทเรียนสำคัญให้สังคมไทย ในเรื่องของการแก้ไข
ทุกการติดตามของคุณเป็นพลังให้เราได้สร้างคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้กดติดตามไว้ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรื่องเล่าบ้านข้ามมาเสนอคดีเก่าคดีดัง ก่อนรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คดีดอยหญิงสร้อยเพชรบุญน้อย ถือเป็นโศกนาฏกรรมที่สะเทือนใจสังคมไทย มาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เมื่อเด็กหญิงวัยเพียง สิบหก เดือน พลัดตกลงไปในรูเสาเข็ม ลึกกว่า ยี่สิบสี่ เมตร ในไซต์ก่อสร้างโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ย่านวิภาวดีรังสิต เสียงร้องของเด็กหญิงตัวน้อยก้องสะท้อนไปทั่วไซต์ก่อสร้าง เสียงที่เปลี่ยนจากความหวัง กลายเป็นเสียงสุดท้าย ที่ใครหลายคนไม่มีวันลืม ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คดีเด็กหญิงตกหลุมเสาเข็ม ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก คือหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่สะเทือนหัวใจคนทั้งประเทศ เด็กน้อยวัยเพียง สิบหก เดือน ชื่อว่าน้องสร้อยเพชร วันที่ สาม กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เวลาเย็นๆ แม่ของน้องสร้อยเพชร ได้ฝากลูกไว้กับญาติใกล้ๆไซต์งานก่อสร้าง ย่านวิภาวดีรังสิต เพื่อจะไปทำธุระสั้นๆ ไม่มีใครคาดคิดว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีถัดมา เสียงร้องไห้เบาๆ จะดังขึ้นจากใต้ดิน เด็กหญิงตกลงไปในรูเสาเข็ม เส้นผ่านศูนย์กลางเพียง ยี่สิบ เซนติเมตร ลึกกว่า ยี่สิบสี่ เมตร ลึกพอที่จะเป็นกับดักชีวิต เจ้าหน้าที่เร่งนำไฟฉายและสายออกซิเจนหย่อนลงไป แม่ของน้องตะโกนเรียกชื่อ เพชร เพชร แต่เด็กหญิงตัวน้อยเพียงแค่ สิบหก เดือน จะมีแรงปีนขึ้นมาได้อย่างไร จะจับเชือกได้หรือไม่ ผ่านไปชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า สายออกซิเจนตึงอยู่ ทุกคนยังมีหวังว่าเด็กยังมีชีวิต วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ทีมงานตัดสินใจยกเสาเข็มออกเพื่อช่วยเด็ก แต่เสาเข็มเอนตัวหักกลางหลุม ดินโคลนถล่มลงมา เสียงสายเชือกที่เคยตึง กลับหย่อนเบา เงียบและไม่มีการตอบสนองอีกเลย วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ใช้เวลารวม ห้า วันเต็ม กว่าจะนำร่างของน้องสร้อยเพชรขึ้นมาได้ ทุกคนทั้งประเทศร่วมลุ้นร่วมหวัง แต่สิ่งที่ได้คือบทเรียนราคาแพง ไม่มีรั้ว ไม่มีป้ายเตือน ไม่มีฝาครอบ ความประมาทเล็กๆของผู้ใหญ่ พรากชีวิตของเด็กน้อยที่ไม่รู้อะไรเลย คดีนี้เปลี่ยนกฎหมายและมาตรฐานความปลอดภัยในไซต์งานก่อสร้างของไทยไปตลอดกาล แต่เราในวันนี้ยังเรียนรู้อะไรจากมันอยู่ไหม หรือจะต้องรอน้องสร้อยเพชรคนต่อไป ถึงจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตันจริงๆ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ช่วยกดติดตามไว้เพื่อทางเราจะนำเสนอเรื่องราวและคดีใหม่ๆ มาให้ท่านรับฟังในตอนต่อไปค่ะ